สวัสดีครับ แค้มปิ้ง Talk กับพลพัฒน์ครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่ติดตามใน Channel bass camp ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมีอุปกรณ์อย่างหนึ่งนะครับ เป็นสิ่งที่ผมพูดถึงบ่อยมากนะครับ แต่ผมยังไม่เคยได้มารีวิวสักทีหนึ่งแล้วก็ ไม่ได้มาบอกนะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยผมใช้มานานมากเลย ถึง ผมว่าน่าจะประมาณสักเกือบสองปีได้นะครับ แล้วก็ถ้าท่านติดตามผมเนี่ยจะเห็นผมใช้บ่อยมากเลย ไม่ว่าผมออกไปแคมป์ไหนไปทริปไหนเนี่ยผมว่าส่วนใหญ่นะครับ ผมจะต้องพกตัวนี้ไปแล้วก็ใช้งานอยู่ตลอดเวลานะครับ ตัวนั้นที่ว่าคืออะไร ตามกันไปดูเลยครับ มาดูกันนะครับว่าตัวที่ผมเอาไปใช้ออกทริปบ่อยมากที่สุดคืออะไรนะครับ นั่นก็คือ tarp นะ tarp ของ เคชัวร์ หรือที่เรารู้จักกันส่วนใหญ่เราจะเรียกกันว่า ฟลายชีท นะครับ ฟลายชีท ผมเล่าให้ฟังก่อนว่า ตัวนี้ผมได้มาได้อย่างไรนะครับ ตอนแรกเลยนะครับ ผมใช้ ฟลายชีท อยู่ แบบหนึ่ง ซึ่ง ฟลายชีท เนี่ยมันไม่กัน ยู วี นะครับ แล้วผมก็เลยไปแค้มปิ้งอยู่ที่ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ปรากฏว่ากลับมาทริปนั้นเนี่ยนะ มีอะไรเกิดขึ้น ฟลายชีท มันไม่มี ยู วี แล้วเวลาเรานั่งอยู่ใต้ ฟลายชีท แล้วครับ แดดร้อนมาก แล้วก็กลับมานี่ผิวนี่เข้มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย เพราะว่าเนื่องจากว่าตัวนี้มันไม่มีกัน ยู วี ไอตัวที่ผมใช้ หลังจากที่ผมกลับมาเสร็จปั๊บผมก็เลย ได้มีโอกาสเข้าไปกรุงเทพนะครับไปเดินห้างโลตัส แล้วผมก็เลยเห็นมันมีร้านกีฬา ตอนนั้นน่าจะประมาณสักปีเกือบสองปีแล้วล่ะมันผมกำลังอยากได้ ฟลายชีทใหม่อยู่พอดีนะครับ ซึ่งตอนนั้นน่ะหน้าสองณตอนนั้นมันจะมีให้เลือกอยู่สองรุ่นนะครับ รู้สึกจะเป็นรุ่นธรรมดาสีเขียว แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็คือรุ่นนี้ รุ่นนี้จะเป็นสีขาวนะครับ ก็ ตอนแรกอ่ะผมก็ดูสีเขียวเพราะตอนนั้นรู้สึกราคาน่าจะประมาณเก้าร้อยนะนะถ้าจำไม่ผิดเก้าร้อยนะครับ แต่ทีเนี้ยผมไปดูแล้วมันไม่มีกัน ยู วี ผมก็เลยไปดูตัวนี้ พอไปดูตัวนี้เสร็จปุ๊บมันมีเขียนเห็นชัดเจนเลยนะครับว่า ยู พี เอฟ ห้าสิบ นะ นี่นะครับ ยู พี เอฟ ห้าสิบ มันก็เลยตรงจุดประสงค์ผมนะ ตรงกับจุดประสงค์ผมที่ผมต้องการ ผมก็เลยซื้อมาใช้งาน นะครับ ซึ่งหลังจากที่ซื้อมาใช้งานแล้วผมก็ใช้งานตลอดเลยนะทริปที่ผมใช้เนี่ยค่อนข้างจะใช้โหดเลย ใช้ทุกทริป แล้วก็เอาไปใช้อ่าไม่ว่าจะไปแคมป์คาร์ เดินป่า โอ้ใช้ตลอดครับ แล้วตั้งแต่ใช้มาตลอดระยะเวลาสองปีไม่ว่าจะเจอลมโหดเจอแดดแรงเจอฝนหนักนะครับ ไม่เคยทำให้ผมผิดหวังเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ แต่มันจะมีข้อเสียอย่างเดียวที่ผมเห็นได้ชัดก็คือเรื่องสีมันนี่แหละครับ สีมันก็คือเป็นสีขาวพอมันเป็นสีขาวปั๊บมันก็เลยกลายเป็นว่ามันจะสกปรก แต่แน่นอนครับสีขาวเนี่ยหลายท่านไม่รู้นะว่าสีขาวเนี่ย ถ้าตามถ้าตามทฤษฎีของสีแล้วสีขาวมันจะไม่ดูดแสงนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะสะท้อนแสงออกได้ดีกว่าพอเวลาเราไปกางในที่ที่แดดแรงๆปั๊บกลายเป็นว่า นึกว่าสีขาวมันจะกันแสงไอ้กันความร้อนได้ไม่ดีนะครับ กลายเป็นว่ามันไม่อมความร้อนแล้วมันก็กันความร้อนได้ดีนะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่ามันทำให้มันเย็น ส่วนสีดำแน่นอนครับ ทุกท่านรู้อยู่แล้วแหละนะ สีดำก็คือสีที่มันดูดแสงนะครับเก็บความความร้อนในตัวได้มันมากที่สุดนะเพราะฉะนั้นท่านจะเห็นพวกสีดำนี่เขาจะไปใส่อะไรต่างๆก็ตามที่เขาจะต้องการที่มันจะต้องดูดแสงอาทิตย์เก็บความร้อนอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ <coughs> อันนี้เป็นเรื่องของสี อ่ะมาดูกันว่า ตัวนี้ที่ได้มานะครับมันมีอุปกรณ์อะไรให้บ้างซึ่งจริงๆตอนนี้อุปกรณ์มันไม่ครบแล้วล่ะ เพราะว่า <coughs> มันผ่านการใช้งานมาเกือบ จะสองปีแล้วนะตอนนี้มันค่อนข้างที่จะเย็นแล้วนะครับ มาดูสเปคกันภายนอกถุงกันก่อนดีกว่านะครับตัวนี้อ่านว่า Tarp fresh นะครับ Tarp fresh นะนะไซส์ก็คืออะไรความกว้างคูณยาวนะครับสองเมตรแปดสิบห้าคูณสองเมตรเก้าสิบนะครับ <coughs> นี่ก็จะเป็นรูปแบบกลางๆต่างๆตัวนี้มาพร้อมเสานะครับน้ำหนักตรงนี้บอกไว้ว่าหนัก สองจุดหก กิโลนะครับเวลาผมไปไปเดินป่าผมจะไม่เอาผมจะไม่เอาอันนี้ไปนะจะไม่เอาเสาไปแต่เฉพาะป้าตัวที่เป็นตัว tarp ไป ความกว้างขนาดนี้นะครับ เวลาเรานอนเปมันจะคุมพอดีนะครับไอ้ตัวนี้ผมเอาไปก็ถือว่าโอเคครับยี่ห้อเคชัวสีขาวนี่นะครับตามนี้เลย ตอนนั้นผมซื้อประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะถ้าจำไม่ผิดนะครับแล้วมันก็ขาดตลาดหายไปเลยนานมากเลยอยู่ประมาณสัก หายไปหลายเดือนนะ หลังจากนั้นผมก็เอามาเอาไปใช้งานแล้วผมก็มีพูดนะพูดอยู่ตลอดว่าอยากให้เอากลับมาขายนะครับ แล้วสุดท้ายนะครับก็ดีนะโชคดีของคนของของบ้านเราคือของคนไทยนะคือเขากลับมาขาย แต่กลายเป็นว่าจากที่เคยทำราคาได้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ปรับราคาขึ้นเป็น หนึ่งพันห้าร้อย นะโอ้โห my god จริงๆก็ขอราคาเดิมมันจะดีที่สุดนะเพราะว่าเพื่อนๆที่ตามผมไปซื้อใช้จะได้ มีความสุขในการใช้งานนะครับอ่ะมาดูกัน ความเหนือชั้นของมันอยู่ตรงไหนในราคา เอา เอาเป็นว่าผมพูดที่ราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ดีกว่านะครับ ว่ามันคุ้มแค่ไหนสำหรับตัว tarp ตัวนี้นะครับอย่างแรกเลย มีแถมสมอบกให้แต่สมอบกตอนนี้ไม่รู้อยู่ไหนแล้วนะครับไม่รู้ยังอยู่หรือเปล่านะ อย่างที่สองคือแกะออกมาก่อนนะ แยกชิ้นส่วนออกมา จะมีผ้านะมีผ้าให้นี่คือผ้าฟลายชีทนะครับ มีถุงนะครับอย่างนี้ไว้ใส่เสานะครับนี่เดี๋ยวจะให้ดูว่าเสาข้างในเป็นอย่างไร แล้วก็จะมีเชือก นี่มีเชือกให้ กี่เส้นไม่รู้ผมจำไม่ได้แต่รู้สึกว่ามีหลายเส้นมากเลยเพราะมันเยอะมากเลยแล้วเชือกในคุณภาพดี ทนแรงลมได้ดี หลังจากที่ผ่านการใช้งานแล้วดึงตึงๆแล้วไม่เคยเกิดปัญหาไม่เคยขาดเลยนะครับ สมอบกมีไหมสมอบกจริงๆมันมีนะครับแต่ว่าผมทำหายไปแล้วนะเอาเป็นว่าเราไม่พูดถึงแล้วกันทีนี้เดี๋ยวเรามาดูท่อนนะท่อนท่อน ท่อนตัวนี้เนี่ยมันจะให้ท่อนเหล็กนะต่อกันทั้งหมดกี่ท่อน สิบท่อนนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบท่อนนะครับ มันเวลาเราจะต่อนะเราจะต่อกี่ท่อนล่ะ เราจะต้องทำเป็นสองท่อนนะซึ่งพอเราต่อเป็นสองท่อนเสร็จปั๊บมันจะได้ความสูงหนึ่งเมตรแปดสิบอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเสาก็น่าจะประมาณ กี่เมตรล่ะ เนี่ยประมาณเนี้ยผมก็ไม่รู้ว่ากี่เซนนะประมาณสักสามสิบกว่าเซนเนาะ แปดห้าสี่สิบแปดสามยี่สี่ไม่น่าใช่นะไม่รู้กี่เซนนะอันเนี้ยเป็นจะเป็นประมาณนี้วิธีการใช้งานคือไอ้ตัวนี้เป็นเสาเหล็กนะ ท่านดูว่าเสาเหล็กเนี่ยผมใช้มาเกือบสองปีเจอทั้งน้ำทั้งน้ำค้างนะครับแล้วก็ใช้งานกับดินกับอะไรตลอดเวลา เป็นเสาที่ชุบกาวไนท์แล้วหนาไหมท่านเห็นไหมความหนา นอกจากชุบกาวไนท์หนาแล้วไม่พอนะครับมีอะไรสนิมยังไม่กินเลยอะเห็นปะ ถือว่างานนี้คุณภาพมากนะ อันนี้รีวิวจากการใช้งานจริงๆเลยนะครับผ่านมาสองปีนะ ซึ่งมันจะมีตัวเนี้ยสองอันที่เป็นปลายสองอันนะครับเอาวันนี้ไว้เสียบมุมมุมกับผ้าฟลายชีทแล้วก็จะมีตัวที่เป็นก้นแบบจุ๊บยางแบบนี้อีกสองอันเวลาปักลงไปในดินดินมันจะไม่ได้เข้าไปในเสานะเวลาต่อกันก็ง่ายนะก็คือต่อกันอย่างเงี้ยปั๊บ ต่อไปเรื่อยๆนะต่อไปเรื่อยๆจนได้ความยาวห้าท่อนหรือแต่บางทีแต่จริงๆอ่ะ มันอยู่ที่เรานะว่าเราจะต่อสูงต่อต่ำเพราะเขาให้มาสิบท่อนเพราะฉะนั้นตัวนี้ท่านไป ดี ไอ วาย ไม่ใช่ท่านไปออกรูปแบบกันเอาเองว่าท่านจะไปต่อเสาแบบไหนนะครับซึ่งปกติถ้ากลางมาตรฐานก็คือต่อสองต่อสองเสาเนาะแล้วก็จะเป็นต้นละเมตรแปดสิบนะครับก็พอเพียงละตัวนี้ก็จะมีมาให้สิบต้นนะสิบต้นพร้อมถุงใส่อย่างดีนะครับ <coughs> นี่นะครับ อ่ะ ทีนี้มาดูตัวผ้ากันว่ามีความพิเศษอย่างไรนะ เนื้อผ้านะจะเห็นว่า ด้านนอกนะจะเป็นสีขาวแบบนี้แหละนะตัวนี้มันโอ้โหสกปรกมากแล้วเนี่ยดูดิ ผมเอาไปใช้จนมันเป็นรอยเป็นอะไรแล้วผมไม่เคยดูได้ดูแลรักษาเลยนะเนี่ยมีติดพวก ยางไม้ยางอะไรพวกนี้นะ <laughs> ใช้นะครับ ผิวภายนอกก็จะเป็นผิวสีขาวธรรมดาแบบนี้นี่แหละครับนะ แล้วภายในล่ะภายในเป็นอย่างไรท่านเห็นภายในจะเหมือนกับ เคลือบเป็นสีบรอนๆนะตัวนี้แหละนะที่ผมคิดว่ามันก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะที่มันป้องกันแสง ยู วี ได้ห้าสิบ ยู พี เอส เห็นไหมสีมันจะต่างกันนะ ข้างนอกสีขาวแบบนี้แต่ว่าไม่รู้ในกล้องจะเห็นชัดไหมข้างในจะเป็นอย่างนี้นะอ่านะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ข้อดีของฟลายชีทตัวนี้คืออะไรรู้ไหม ตลอดมุมนะครับ สี่ด้านเลย มันจะมีเย็บเสริมอย่างนี้นะครับท่านจะเห็นไหมมันจะมีตะเข็บสองชั้น นอกจากนั้นไม่พอ ฝั่งทางด้านตรงขอบนะขอบเย็บเสริมเป็นสีส้มเนี่ยยาวเลยนะสี่ด้าน แล้วตรงมุมนะ ตรงมุมยังมีผ้าตัวนี้นะเย็บเสริมเป็นสามเหลี่ยมนะครับดึงแบบ ป้องกันมันแรงกระชากแล้วตรงปลายนี่ให้เป็นผ้าเห็นไหม ผ้าแบบนี้นะครับเย็บเสริมมุมตัวนี้เอาไว้เสียบเสานะหรือเราจะเอาพวกเชือกมัดคล้องก็ได้ แล้วมันผ่านะไม่พอมันผ่าผ่าตัวที่เป็นผ้าตัวนี้นะให้มันเป็นรูมันยังเย็บเสริมในรูนะป้องกันมันลุ่ย เป็นไงงานดีไหมครับผมว่างานดีมากนะงานดีมากๆแล้วมันยังมีตรงนี้อีก ซึ่งตรง center ของมัน ฟลายชีทท่านนึกภาพนะเป็นสี่เหลี่ยมนะสี่เหลี่ยมตัวนี้จะเป็นออกทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับแล้วตรงกลาง center ของมันจะมีหูด้วย เดี๋ยวหาหูก่อน เอ๊ะอยู่ไหนวะนี่ไงหูเห็นไหม นี่จะเป็นหูอยู่ตรงกลางผ้าเลยตรงนี้เอาไว้ทำอะไรในกรณีที่ท่านแบบว่า ไปแล้วแบบ กางแล้วมันตกท้องช้างนะท่านสามารถที่จะเอาเชือกเนี่ยคล้องมัดแล้วก็โยนขึ้นไปแล้วก็มัดกับกิ่งไม้ได้นะครับ นอกจากนั้นไม่พอ อ่าตัวนี้มันจะเป็นผ้าสองผืนเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ไง จะเป็นผ้าสองผืนซ้ายขวานะครับเสร็จแล้วเขาเอามาเย็บเสริมนี่ตรงกลางตรงกลางก็จะมีหูด้วยนะมันจะมีหูอยู่ประมาณเดี๋ยวก่อนนะ สามสี่ห้าหก ประมาณหกหูนะครับ แล้วตัวเนี้ยก็เย็บเสริมตรงกลางเนี่ยเห็นไหม นึกภาพไม่ออกเนาะเพราะอยู่ในนี้ แล้วก็ตัวเนี้ยมันจะเย็บต่อกัน ท่านจะเห็นว่าจะเย็บต่อกันนะ ไม่รู้เห็นปะ มันจะเป็นผ้าสองผืนมันเย็บต่อกันนะแล้วตรงนี้ซีล มีรอยซีลตะเข็บอันนี้ผมใช้มาถึงประมาณเกือบสองปีแล้วนะครับเกือบสองปีแล้ว ซีลตะเข็บยังอยู่ดียังไม่ร่อนนะแต่ก็ เกือบเกือบไหมก็ไม่เกือบนะ ก็ยังอยู่ดีนะเพราะว่าเขาบอกว่าเขารับประกันสองปีนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าทั้งหมดประกันอาจจะ เสื่อมสภาพพอดีแต่ว่า ไม่รู้ดิผมมีความรู้สึกว่าราคาที่ผมซื้อมา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะถ้าจำไม่ผิดนะครับผมใช้คุ้มมากนะเนี่ย สกปรกสุดๆเลยนะ ผมใช้คุ้มมากมีเย็บเสริมมุมต่างๆนะเห็นไหม นี่แหละ คือ ไม่รู้นะหลายท่านอาจจะ ถามผมว่าพี่ทนทานไหมนะครับ ผมบอกว่าโคตรทนนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมระยะเวลาเกือบสองปีที่ผมเอาไปใช้งานสำหรับการแค้มปิ้งเนี่ยมันเป็นข้อพิสูจน์แล้วแหละว่ามันผ่านการทดสอบนะเพราะเวลาผมใช้งานนี่ผมก็ใช้แบบจริงจังนะอย่างที่ผมแจ้งไปเมื่อสักครู่เลยเจอฝนหนักๆกระหน่ำไม่มีปัญหานะไม่มีปัญหาเจอน้ำค้างนะครับเจอน้ำค้างเออแปลกมากเลยนะ ฟลายชีทตัวเนี้ย เจอน้ำค้างปรากฏว่าน้ำค้างมันเกาะตัวเนี้ยมันมันเกาะน้อยนะมันไม่เกาะเป็นหยดผมเคยใช้ฟลายชีทแบบนึงนะท่านเชื่อป่ะน้ำค้างแรงๆอ่ะกลายเป็นว่าด้านใต้น้ำค้างอ่ะมันเกาะเป็นหยดน้ำแล้วมันก็หยดลงมาเลยนะตอนเช้าแต่ตัวนี้ไม่เป็นนะผมก็ไม่รู้ว่าเพราะเหตุผลอันใดนะครับ แล้วก็ ใช้งานได้ดีจริงๆนะก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะเพราะว่ามันเพราะว่าผมชอบมากที่สุดแล้วตัวเนี้ย นะชอบมากที่สุดยังยังไม่หายังไม่รู้จะหาตัวไหนมาทดแทนตัวนี้ได้ดีเลยนะตอนนี้มันมีขายอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับที่ Decathlon Decathlon Quechua ก็สำหรับใครที่สนใจก็ไปซื้อหามาใช้ได้นะครับแต่อย่างว่าแหละครับอย่างที่ผมบอกมันจะมีในเรื่องของสีนะที่แบบบางคนไม่ค่อยชอบนะแต่ถ้าท่านมองข้ามเรื่องสีไปแล้วเอาเรื่องของความทนทานนะครับเอาเรื่องของการวัสดุงานที่มันทำได้ดีมากนะเสริมเสริมตรงนี้นะเจอลมกระชากแรงๆยังไม่เคยขาดเลยแล้วก็ ในเรื่องของที่มันมีการเขาเรียกว่านะ การกันแสง ยู พี เอฟ ได้ ห้าสิบ ยู พี เอฟ นะ เนี่ย ห้าสิบ ยู พี เอฟ ตอนนี้ผมคิดว่าสำหรับผมส่วนตัวนะ ใช้จนเกินคุ้มแล้วนะ ใช้จนเกินคุ้ม ก็เดี๋ยวดูก่อนนะ ผมคิดว่าเดี๋ยวใช้ไปสักระยะหนึ่งเดี๋ยวก็ อาจจะซื้อเพิ่มอีกสักผืนหนึ่งเก็บเอาไว้ เพราะว่าผมกลัวว่าเดี๋ยวถ้าเขาไม่ทำตลาด แล้วเดี๋ยวมันจะไม่มีใช้ เพราะว่าผมไม่รู้สิ ราคาขนาดนี้เนี่ยนะ ณ ตอนนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ผมว่าซื้อก็ยังคุ้มนะ ก็ยังคุ้มนะ อ่ะให้ดูเชือกก่อนก่อนจะไป เชือกนี่เดี๋ยวดูดูเชือก เชือกมันก็ไม่มีอะไรนะ มันก็จะเป็นแบบมีปรับมุมพลาสติกปรับมุมแบบนี้นะ ผมก็ใช้มาตลอดเวลานะ ซึ่งพลาสติกปรับมุมแบบนี้ ตั้งแต่ใช้มายังไม่เคยมีอันไหนที่มันแตกเลยนะ มันยังไม่เคยมีอันไหนที่มันแตกเสียหายเลยนะครับ ก็ ถือว่าเป็น tarp นะครับ tarp ยี่ห้อเคชัว อีกยี่ห้อหนึ่ง ที่คุ้มค่านะครับ ทุกบาททุกสตางค์นะ ตั้งแต่ที่ผมใช้มาแล้ว ชิ้นนี้ผมยกให้ tarp ชิ้นนี้นี่เป็น the best เลยนะสำหรับอุปกรณ์แค้มปิ้งของผมเนี่ยนะ ผมสำหรับท่านที่ติดตามคลิปวิดีโอผมจะเห็นนะ ผมจะพูดอยู่ตลอดเวลาว่า tarp ตัวนี้นะ ผมเอาไปใช้ตลอดนะ ถือว่าผ่านนะ ตั้งแต่เดินป่าน้ำตกเขาแคบ น้ำตกอะไรอะน้ำตกเอ่อ ที่ที่อะไรนะ รูปหัวใจอะปิตุโกนะ ผมก็ตัวนี้ไปแล้วก็โอ้ยแค้มปิ้งหลายๆที่นะ เอาไปตลอดครับ เพราะฉะนั้น ผ่านครับ ใครกำลังเล็งหาฟลายชีทดีๆ ดีๆ สักตัว อย่าลืมนะครับ Tarp Fresh ยี่ห้อเคชัว โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ได้ข้อมูลนะสำหรับตัวที่เป็น tarp นะครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับ อย่าลืมนะครับ channel ผมนะครับ bass camp ทำเกี่ยวกับการรีวิวอุปกรณ์แค้มปิ้งนะครับ แล้วก็สอนวิธีการใช้งานอุปกรณ์แค้มปิ้งในบางอย่างในหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นเตาตะเกียงนะครับ แล้วก็ยังมีพาไปท่องเที่ยวแค้มปิ้งตามอุทยานแห่งชาติต่าง ๆ นะครับ ท่านสามารถที่จะเข้าไปค้นหาข้อมูลได้นะครับใน bass camp หรือเลื่อนดูนะ เลื่อนดูวิดีโอ ค้นหาได้ใน channel ผมนะครับ มีมากมายหลากหลายวิดีโอให้ท่านเลือกศึกษาได้นะครับสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ในช่อง YouTube ให้ผมด้วย ลาไปก่อน Camping Talk กับพลพัฒน์สวัสดีครับ